สวัสดีครับ มาพบกับงานอัปเดตปลาการ์ตูนจับคู่กันอีกแล้วนะครับ มาดูกันว่ามีปลาอะไรบ้างนะครับ สำหรับคู่ที่ 1 ก็คือ Half Black Percula นะครับสำหรับคู่ที่ 1 นี้ราคาคู่ละ 600 บาทครับผม คู่ที่ 2 เป็น Super Black Percula นะครับสำหรับ Super Black Percula คู่ละ 700 บาทครับ คู่ที่ 3 ก็เป็น Super Black Percula เช่นกันนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ 700 บาทครับ คู่ที่ 4 เป็น Super Black Percula ลายแปลกนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นคล้ายๆกับดาวินชีนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ 800 บาทครับ คู่ที่ 5 เป็น Super Black Percula ลายแปลกนะครับสำหรับคู่นี้จะมีตำหนินิดนึงนะครับ ตรงที่ตัวเมียเหงือกจะยุบไปนิดนึงนะครับ แต่ไม่สังเกตก็มองไม่เห็นเลยครับ คู่นี้ราคาคู่ละ 500 บาทครับผม คู่ที่ 6 เป็น Super Black Percula ลายแปลกเช่นกันนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ 700 บาทครับ สังเกตว่าอีกตัวหนึ่งน้องจะมีปานสีขาวข้างหน้าด้วยนะครับ คู่ที่ 7 ก็เป็น Super Black Percula ลายแปลกเช่นกันนะครับสำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ 700 บาทครับ คู่ที่ 8 ก็เป็น Super Black Percula ลายแปลกเช่นกันนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ 800 บาทครับ คู่ที่ 9 ก็เป็น Super Black Percula ลายแปลกนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ 700 บาทครับ คู่ที่ 10 ก็เป็น Super Black Percula ลายแปลกเหมือนกันนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ 800 บาทครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นคล้ายๆกับปิกัสโซนะครับ คู่ที่ 11 ก็เป็นปิกัสโซนะครับสำหรับปิกัสโซคู่นี้ราคาคู่ละ 1,000 บาทครับผม คู่ที่ 12 ก็เป็นปิกัสโซเช่นกันนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ 1,000 บาทครับ คู่ที่ 13 เป็นปลาการ์ตูนปิกัสโซนะครับสำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ 1,000 บาทครับ คู่ที่ 14 เป็น superblack Percula ลายแปลกนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ 800 บาทครับผม คู่ที่ 15 เป็นปิกัสโซนะครับสำหรับปิกัสโซคู่นี้ราคาคู่ละ 1,000 บาทครับ คู่ที่ 16 ก็เป็นปิกัสโซเช่นกันนะครับสำหรับปิกัสโซคู่นี้ราคาคู่ละ 1,000 บาทครับ คู่ที่ 17 เป็น snowflake ธรรมดานะครับสำหรับ snowflake คู่นี้ราคาคู่ละ 600 บาทครับ คู่ที่ 18 ก็เป็น snowflake ธรรมดาเช่นกันนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ 600 บาทเช่นกันครับ คู่ที่ 19 เป็น superblack snowflake นะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ 800 บาทครับ คู่นี้เป็นไฮบริดนะครับก็ กึ่งกึ่ง ปิกัสโซและ superblack snowflake นะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ 900 บาทครับผมสวยมากๆครับ คู่ที่ 21 เป็น superblack snowflake นะครับสำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ 800 บาทครับผม คู่ที่ 22 เป็นปลาการ์ตูน frostbite นะครับสำหรับ frostbite คู่นี้ราคาคู่ละ 800 บาทครับ คู่ที่ 23 ก็เป็น frostbite นะครับสำหรับ frostbite คู่นี้ก็ราคาคู่ละ 800 บาทเช่นกันครับ คู่ที่ 24 เป็นปลาการ์ตูน frostbite นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นสาย dark นะครับจะเป็นครีบดำทั้งหมดนะครับ สำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ 800 บาทครับผม คู่ที่ 25 เป็นปลาการ์ตูน frostbite นะครับสำหรับอันนี้ก็เป็นสีส้มนะครับครีบเป็นสีส้มทั้งหมดนะครับแล้วก็ไม่มีจุดครับผมก็ค่อนข้างหายากนะครับ frostbite ไม่มีจุดสำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ 800 บาทครับ คู่ที่ 26 เป็น frostbite นะครับสำหรับอันนี้จุดสวยมากๆนะครับ คู่นี้ สวยตัวจริงสวยมากๆครับผมคู่นี้ราคาคู่ละ 1,500 บาทครับผม คู่ที่ 27 เป็น Super Black Storm นะครับสำหรับคู่นี้ลายสวยมากๆครับผมถึงแม้ว่า ตัวจะยังไม่ขึ้นดำสนิทนะครับแต่ว่าลายเขาสวยจริงๆครับคู่นี้คู่ละ 1,800 บาทครับ คู่นี้ก็เป็น Super Black Storm เช่นกันนะครับสำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ 1,800 บาทครับผม คู่ที่ 29 ก็เป็น Super Black Storm นะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ 1,800 บาทครับ คู่นี้เป็น Super Black Storm เช่นกันนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ 1,500 บาทครับผม คู่ที่ 31 เป็น Super Black Storm เช่นกันนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ 1,800 บาทครับ คู่ที่ 32 เป็น Super Black Storm เช่นกันนะครับสำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ 1,800 บาทครับผม คู่ที่ 33 ก็เป็น Super Black Storm นะครับก็ราคาเท่ากันเลยครับผมราคาคู่ละ 1,800 บาทครับผม คู่ที่ 34 ก็เป็น Super Black Storm นะครับราคาเท่ากันเลยครับผมคู่นี้คู่ละ 1,800 บาทครับ คู่ที่ 35 เป็น Super Black Storm เช่นกันนะครับสำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ 1,800 บาทครับผม คู่สุดท้ายนะครับก็เป็น Super Black Storm เช่นกันนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ 1,800 บาทครับ